านแล้ว เจอกูรูแล้ว <coughs> วันนี้มาพิธีอ่าพิธีบวงสรวง บวงสรวง เอ่อเป็นพิธีชุมชนนะวิถีชุมชน
พ่อปู่ป่าชาวบ้าน
หาบัวบก
ของอะไรนะ เจ้าปู่ใช่ไหม
โอ้ยนางยัง
พ่อปู่
พ่อปู่เอ่อพ่อปู่
พ่อปู่
พ่อปู่หมู่เอ่อพ่อปู่
พ่อปู่ศรีดอนแก้ว
พ่อปู่ศรีดอนแก้วตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเนาะ
อ่า
อ่า
เอ่อเขาเรียกว่าพ่อปู่พ่อปู่วิถีชุมชนวิถีชาวบ้านพิธีกรรม
ออกรายการนะจ๊ะ
บวงสรวงพ่อปู่เออบวงสรวงพ่อปู่เนาะ
บวงสรวงพ่อปู่ วันที่สิบสาม
วันที่สามทุกปีแม่งก็
สามเมษา
สิบสามเมษา
สิบสามเมษาของทุกปีเนาะ
ทุกของทุกปี ค่ะ
โอ้ปีนี้ผมมาครั้งแรก
ค่ะ
ได้มาร่วมพิธีครั้งแรกวันนี้ วันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ขอบ
แอบ อ่า
อ่า ชาวบ้านก็ เอ่อเริ่มหนาหูหนาตากันแล้ว อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไลฟ์สดนะ ผ่านช่อง YouTube นะ
ไล่สดหาตาตอบกันเลย
ฮะ
ฮัลโหล
ใช่สดนะมีหูอย่างต่อไป
ครับวันนี้ เอ่อ พระคุณเจ้านะครับก็เดินทางมาถึง
บวงสรวงเจ้าพ่อ
ที่
วันที่สิบสาม
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน
เอ่อ
สาม
พิธีสืบชะตาบ้านสืบชะตาคนและบวงสรวงเจ้าพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า เดี๋ยวก่อน
รับพรนะครับ จากพระคุณเจ้าเนาะ แล้วก็ สืบชะตานะครับแล้วก็ดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่
มีมี มีวิธีสืบชะตาดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่
เนาะตามลำดับนะครับ ครับ
เออ
สืบชะตา
ในวันนี้
นำหัวผู้เฒ่าผู้
อ่าดำหัวพ่อผู้
ยินดีต้อนรับ
แก่อ่า
แก่ประ
ขอบคุณครับ
พิธี
จำปี
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
พิธีกรรมพื้นเมืองชาวเหนือเนาะ ชาวเหนือ
นะเดี๋ยวถ้าไปไปวัด
วันวันนี้ก็ขอบอกเราเบอร์ไหนนี่นะเดี๋ยวเขาแซวหัวไอ้ที่
ไปวัด
แต่สมัครหมดเนาะเนาะเป็นยังไง ครับ เอ่อเพื่อเป็นเอ่อแล้วแต่จิตแล้วแต่ใครชอบจะได้เนาะของดีนะครับก็พิจารณาเอา ครับวันนี้กรรมการทุกท่านนะครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งนะครับ
แล้ววันที่สิบสี่เขาจะมี
ครับ เออ
แห่
เอาไว้ไว้
ไม้คำสีกับผ้าป่า
วันที่สิบสี่เหรอ
บวงสรวงกระโปรงก่อนนะครับ
อ่า ผ้าป่าพรุ่งนี้
แห่ไปไหน
แห่ไปที่วัด
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองกำเนาะวันนี้แม่หลวงเปิดขึ้นมาเป็นพิธีกร
แล้ววันที่สิบห้า เขา เขาไปวัดตอน
สิบห้า
นะครับ
เช้าอ่า
ไปตอนเช้า
บางคนก็รู้จักจากนี้เนาะแม่เนาะ
ตอนเช้า เขาไปปัก
ปีเนาะปี แต่ดีนะแต่ว่าบางทีเก้าหลายคนอื่นนี่ครับ
ตัวนามตัวตุงอะไรเนี่ยประเพณีทางเหนือเนาะ
อืม
แล้วก็
ก็บ่รู้จักนี่เนาะผมชื่อ
เสร็จแล้วกลาง
อาจารย์สมพงษ์นะครับแล้วก็
สายๆหน่อยก็ดำหัว
อ่าฮะ
ญาติพี่น้องดำหัวพ่อแม่
บางคนก็ห้องว่าอาจารย์มหาสมพงษ์นี่เนาะ
วันที่สิบสิบห้า
บางคนก็เลยว่าหนาน
หนาเพชรหนาเพชรต้องไปวัด
ห้องจะอะไรก็ได้ครับวันนี้
ไปไล่สดที่วัดเลยเออ
ยินดีนะครับถ้ามีอย่างผิดพลาด
เอ่อที่วัด
ประเพณี
เนาะ
วัด
เก่า
ต้องขออภัยนะครับ
สิบห้ากับสิบหกสิบหกนี่เป็นวันปักจิธงเคาะบ้านนะ
บางทีประเพณีวัฒนธรรมบ่เหมือนกันเนาะ
ของ
ไปมาหลายปีอยู่ในจันสาวกว่าปีอยู่
ของโบราณโบราณน่ะ เดี๋ยวไปไล่สดเลย วัน
อ่าฮะ
เชียงแสนสาวกว่าปีเนาะ
ที่สิบห้าก็ไป
อ๋อ
อยู่พานถึงสามปีอยู่โกงแหนะครับ
อ๋อขอบคุณวันนี้เจอ วันนี้ได้รู้จักป้าตองผู้รู้แล้วก็พี่
เออแล้วอยู่ไม่ใจเนาะ
พี่ดา
พี่ดาพี่ดาผู้รู้ของของหมู่บ้าน
เออนั่นแหละครับบางทีก็ พร่ำเผยอย่างไปก็ต้อง
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านเนาะ
ขออภัยก่อนนะครับ
ของประเพณี
นี่
วันนี้ผมจะบอกกิจกรรมให้นะครับว่าเราจะย่างอย่างพ่อวันนี้เนาะ อันดับแรก
วันวันดี เอฟ ซีหน่อยวันดีเอฟซีหน่อยแล้วป้าป้าตอง
ตะกี้นี่ผ่านไปแล้วนะครับก็คือ
ต้องวันดี เอฟ ซี หน่อยวัน
เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี
ลำบวงสรวงนะครับ
วันดี เอฟ ซีหน่อย
สวัสดีค่ะ
โดยคณะของกลุ่มในบ้าน
สวัสดีปีใหม่ค่
เออวันนี้ปีใหม่ปีให
เสียดายเนาะ
ะ
ม่เมืองปีใหม่เมือง
ที่มีเวลาเขามารับจำได้ก็อยู่ไหนนะกลุ่มในบ้านของ
<coughs> งานนี้ไม่มี <coughs> ไม่มีแอลกอฮอล์มีแต่มีแต่พิธีกรรมบวงสรวง
เออ นะมีไหมพอแล้วนะ
เจ้าปู่
พอ
เจ้าปู่
ทุกคนเริ่มคน
หลังจากนี้ก่อนนะ
ผู้คนก็เริ่มมาเยอะเลยนะ
ตอนนี้นี่รอทุกเจ้าแห่งตนหนึ่งด้านหลังการก็อะไร
มาแล้ว
สองตนนะครับเป็นยังพร้อมแต่
อืม
เออครับอ๋อ
แต่ละมัน อีน้องก็ให้มันห้องมันรับประเที่ยงหนึ่งอะ
เออหลวงพี่หลวงพ่อ
เลิก
พอ
หลวงอาหลวงลุงหลวงพี่
เอาไปมัดเขาเหียหน้าต้นปอย
เจ้าวาดพระคุณเจ้านะว่าเขายังมาถึงกันเนาะ
เอาไปมัดเลิกเขาด้วยนะไว้เลิกไปเขา
ครับผม ครับวันนี้เป็นวันสถานรองเนาะวันพุธเป็นวันเนา บางคนห้องวันเนาเนาะ
วันเน่า
คำว่าเนาก็คือวันใหม่เผลิมซบใหม่สังขารรองความหมายก็คือ
คำว่าเน่านี่นะเพศ จะด่ากันไม่ได้เลยนะ
เออ
อายุของเขา
เออพรุ่งนี้วัน
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันเน่าจะ
ผ่านไปอีกหนึ่งปีเนาะอย่างเช่นผมเนี่ย
วันเน่า
จะจะโกรธจะเกลียดอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องรักอย่างเดียว
อายุห้าสิบเจ็ดเนาะ ปีจะรีบ ผมเจ็ดสิบ
ห้าม
<laughs> มี
ห้า
ด่าห้ามห้ามด่าห้าม
จะทำเจ็ดหก
เออเป็นคำเนาะเป็นประเพณีห้ามพูดห้ามนะรักอย่างเดียวนะ
นั่นกันเออ เออได้ไหม
คือแบบนั้น สังขารล่องวันสังขารล่องแต่ก่อนที่ไอ้แม่ปีมันจะบอกว่า
หนาว
อ่ะ
ตื่นขึ้นมาเลยคือกวาดบ้านนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็
ไม่น้อย
เดี๋ยวปูสังขารเป็นจะมาเก็บ
มาน้อย น้อย
เออ
มากูกวนนะ
โห
ใบไม้
ไปอ่ะ
คน
จะเป็นขี้ง่ายเนี่ย
เออกูกวนนะไปอ่ะ
อันนี้เป็นเป็นชุมชนเล็กๆนะแต่ว่าคนมาเยอะ
ผมก็ เนี่ยตามแม่ปีบอก
แล้วเขาเหี่ยวมาละ
นะวันนี้ ชุมชนเล็กๆเออหมู่บ้านอ่ะเป็นของหมู่บ้านอ่ะนะ
เออ แล้วก็วันเนา ต้องซักเสื้อซักผ้าห้ามด่าห้ามแก่กัน
มันมีกี่หมู่อ่ะป้าตองในเนี้ย
เออมาอ้างมันจะเน่าปีนี้
มันมีกี่หมู่ที่เรามาอยู่เนี่ย
หมูเดียว
วันเนาก็คือวันใหม่
หมู่เดียวเหรอ
มันสีดอกแก้วหมูเดียว
ในปีก่อน
หมู่เดียวเหรอ
อ่าหมู
นั่น
อ๋อ
เดียว
นะครับ
นี่หมู่เดียวคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
สมัย
โอ้โห
ก่อนสมัยจอมพลปวัน
ค่ะได้แล้ว
แล้วล่ะ
วันที่สิบสามเนี่ยจะเป็นวันแรก
แบบนี้ไม่มีที่ไหนนะมีที่นี่ที่เดียว
ไม่มีที่ไหนเลยที่นี่ที่เดียวในอำเภอเนี่ยนะ
ครับ
อ่าอำเภอ
เออแม่ใจ
นิมนต์พระคุณ
สีดอนแก้วเนี่ย
ไม่มี
เจ้า
อำเภอแม่ใจ
เออซีดอน
ประจำ
นี่แหละ
อ่ามีที่ที่ที่เออใช่หมู่บ้านอื่นก็ไม่มีเนาะ
ที่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำพิธีนะครับ
ไม่มี
ครับ
มีที่นี่ที่เดียว
วันที่สี่วันพุธนี่เป็นวันเนาผลทรายเข้าวัด
มีที่นี่ที่เดียวโอ้
ประเพณีเก่า
นะครับอย่าลืมเนาะ
เอ็นในข่าวพรุ่งนี้คนชายเข้าวัด
วันที่สิบห้าก็จะเป็นวันพญาวันนะครับทางของเขาก็มีโรงทานเกี่ยวกับข้าวต้มกาแฟนะครับโอวัลตินเหมือนเดิมครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับทั้งหมด
ประเพณีเก่าแก่ อันนี้
เก้ารูปนะครับพอดีนะฮะแค่ที่นั่งที่เป็นนับดูมี
แล้วจะเสร็จกี่โมงเนี่ย
สิบเอ็ดโมงประมาณสิบเอ็ดโมงไป
เจ็ดเนาะ ก็เพิ่มที่นั่งนะครับ
สิบเอ็ดโมงป่ายกันแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
ครับตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการเนาะ
สิบเอ็ดโมงฝ่ายถ้ามันทำพิธีแล้วมัน
เดี๋ยวกะ
ถวายของนั่นเสร็จ
กำนะครับ
อ๋อ
ที่ของของไปวาง
เขาก็จะได้พูด
อ๋อวันนี้วันนี้โชคดีได้มาทำพิธี
นะครับ ครับ
ใครไม่มาดูวันนี้จะ
เชิญพอถามนะครับ
ได้ได้ เพชรเอาได้วางลงหัวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวกับผลจะเชิญ
ฮะ
หมวกออก
จะเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวผมไม่พาผลจะเชิญจ้ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาหมวกออกตัวหนาเดี๋ยวเอาได้นี่
ผลเชิญจ้ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนถ้าไปทำพิธี
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล test ฮัลโหล
ได้นะอืมเขียน
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test หนึ่งหนึ่ง
มันจะหันมันจะมีหันมือปล่อยมัน
พอหน้ากัน
ปล่อยปล่อย
เอ่อ
ก็เพื่อน
มันกันเออ
แม่บ้านครับขอน้ำเพื่อตุเจ้านะครับ เตรียมน้ำให้ตุเจ้าเลยนะครับ
เออแค่น้ำเจ้าไปไหนใส่มาแช่เย็นไว้ให้บนกะ
สวัสดีครับแพงคำล่าวันนี้มีพิธีกรรม เอ่อบวงสรวงเจ้าปู่เอ่อเจ้าปู่ พ่อปู่ บ้านศรีดอนแก้วแม่ใจจังหวัดพะเยา สาธุสาธุครับผมโอ้พิธีกรรมนี้พิธีเก่าแก่ที่อื่นไม่มีนะในอำเภอเนี่ย
ไม่มี
แม้ในจังหวัดก็ไม่มี
มีมีที่เดียว
มีที่เดียวในจังหวัดพะเยาเนี่ย
อำเภอแม่ใจ
อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาแพงคำล่าชาแนลสวัสดีครับผม
หืม เออ เออ
ฮะ
คนเยอะแล้ว
คนเยอะแล้วคนเยอะคนเยอะจริงๆ
ครับ ก็ขอเชิญพ่อกำนันธงชัย มาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับก็ขอเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นพร้อมเพรียงกันนะครับ
วันนี้อากาศดีด้วย
เออ
เออ
<laughs>
เย็น
บ่ฮ้อน
เริ่มเย็นห้อง
ก็เดี๋ยว หาคนเป็นหาเจ้าขบวนเนาะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มา ร่วมพิธีบวงสรวงให้กับเจ้าปู่ ที่เอ่อหมู่ห้าตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาใช่ไหมพี่ดา
ใช่
มีคนมาเยอะเลยวันนี้พิธีบวงสรวงพิธีวันที่สิบสามเมษายนทุกปี
วันที่สิบสามเมษาของทุกปี
ของทุกปีเนาะสิบสามเมษายนของทุกปีโอ้โห อ่า กำลังรอพระกำลังลังกำลังรอ พระอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่
กำลังทูบทูบทูบจุดเทียนอยู่
จุดธูปเทียน
ธูปเทียนอยู่ ไล่สดอีกแล้วอาจขึ้น
อืมเขาจะต้องเอาระหว่างพิธีก็ต้องเอาสายสเอ่อเขาเรียกสายสิญจน์เนาะ สายสิญจน์วางที่บนศีรษะ
ไม่รู้ยาชง
บนหัว เอ่อ
ครับกราบพระนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ๋อโน่นหลวงพ่ออยู่โน่น
อะระหะโต สัมพุทธัสสะ อิมินาสักกะเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกะเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกะเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุวิสุราคานาทายา ลาเนนะสหปัญจศีลานิยจา มาตุติ มายังพันเตวิสุวิสุราคานาทายาติสาราเนนะสห จศีลานิยจา มาตาติ มายังพันเตวิสุวิสุราคานาทายา สาเนนะสหปัญจศีลานิยจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเว ระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสีลเมปริสุทธังสีลเมปริสุทธังสีลเมปริสุทธัง
<coughs> เอาสวดพระเรียบร้อย
วิปติปฏิภายาสภาสัมปติสิทธิยาสภาทุขะวินาศายาปริตังบลูธมังคลังวิปติปฏิภายาสภาสัมปติสิทธิยาสภาพยาวินาศายาปริตังบลูธมังคลังวิปติปฏิภายาสภาสัมปติสิทธิยาสภาโลคาวินาศายาปริตังบลูธมังคลัง
เอา
เช้าบทบมากับหมอไป ไหว้เปิด ว่ามันนี่อย่างไปไปได้ถวายให้เปิด ไปได้ถวายให้เปิด จะเป็นยัง ไปได้ถวายให้เปิดแล้วก็ไป ไปได้ถวายให้เปิดแล้วก็ไปจุด
<coughs> สงกรานต์ทางสปปลาวเขาทำยังไงเนาะ ปีนี้น่าจะมีกันมีพิธีทั่วภาคเหนือเนาะ อาจจะแตกต่างกันไป <laughs> แต่ทางนี้อาจจะมีพิธีที่แบบไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นนะ
ได้อะ
โตสัมมาสัมพุท
เขากระทบ
เอาสวด
ธัสสะ
สวดมนต์ต่อครับทุกคน
บวงสรวงไปแล้วก็จะจุดละ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
อันนี้ก็ไหว้กันกันเนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
เจอแล้วจุดแล้ว ผมได้จุดนะ เดี๋ยวฮะเจอจุดของเรา
คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
มันมัดไว้ก่ะ
บอกตามเพิ่น
ฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสุโนนะโมอุตตมะภะทัสสะ
มันสูงดี เออมันสูงดีนะได้ลูก ลูกลูกมิกก็นี่ นี่ลูก
นะโมมหาสังฆัสสะมะเหสุนะสีละปฏิโนนะโมโอมาคยารัสสะรัตนะตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากานิทัสสะตัสสะรัตนะตยัสสะวิปัสสุภะหะปะภาเวนะวินัสสันตุตุปัทถวา
บ้า ลูกบ้ามิกมันเหมือนมิก แล้วลูกแกนี่ เอาหนึ่ง เอาดี
อันตรายาสิวะเทโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเจนะวิโยโหติเตชะโตวาอุณาโตวาจุระโตวาปาจุสโตวาโอลาหิโตวาอัคคิโตวาอุทกโตวาปิสัจจังโตวาคังนุปา
เออ
ตาโตวาชนะปะทะโรธาโตวาอาสลปะโตวาอาสันทิติโตวาสัส
เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวสักพักมาขึ้นใหม่กัน
โตละมิโตละมะนิปิ